จ๊ะ นงผณี สาละวนอยู่นั่น เฟซบุ๊กปกป้องบัญชีอย่างดี จนป่านนี้ยังเข้าไม่ได้ เป็นเรื่องน่าปวดหัวของใครหลายๆคนก็ว่าได้ เมื่อ Facebook บังคับให้เพิ่มระดับความปลอดภัย เมื่อเปิดแอปพลิเคชันดังกล่าว เมื่อเจอกับข้อความว่า เพื่อช่วยให้บัญชี Facebook ของคุณปลอดภัย เราจะแนะนำคุณแต่ละขั้นตอนในการเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณ และตรวจสอบว่าการเปลี่ยนแปลงบัญชีล่าสุดนั้นมาจากคุณ นักร้องชื่อดัง จ๊ะ นงผณีมหาดไทย ก็ประสบปัญหาดังกล่าว เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG ว่า โอ้ยเฟซคุณก็ปลอดภัยเกิน ขนาดฉันเป็นเจ้าของเฟซยังเข้าไม่ได้เลย กรอกวนๆอยู่แบบนี้ กรอกเสร็จเอาวนมาที่เดิม ใครก็ได้ช่วยที เข้าเฟซไม่ได้แล้ว งานนี้แฟนๆเข้ามาปลอบใจและให้กำลังใจกันเนืองแน่น อาทิ พี่ทำตามขั้นตอนนี้มันก็ได้นะครับ ต้องใจเย็นๆครับ เพราะตอนนี้คนคงทำกันเยอะครับ เฟซมันตรวจสอบระบบใหม่ด้วยครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ AI Facebook ตรวจเข้มข้นครับ Facebook ปลอมอวตารมันเยอะ ทำไม่ได้ติดขัดตรงไหน inbox มาปรึกษาผมได้ยินดีให้คำปรึกษาฟรี เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ